พอมานั่งอ่านคอมเมนต์ก็ทำให้รู้สึกว่า งานเราได้รับความนิยมมากกว่าที่คิดแฮะ พอมาลองทำงานฟรีแลนซ์แบบนี้ดูแล้ว รู้สึกดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย ว่าไปแล้ว มีเด็กหลายคนอยากวาดรูปเยอะจังนะ จริงสิ ถ้าเราลองสอนให้คนอื่นได้สนุกและรู้สึกแบบเดียวกับเราก็น่าจะดีนะ เราจะได้แบ่งปันความสุขเพื่อช่วยเหลือสังคมที่กำลังทุกข์อยู่ในทุกวันนี้ ตอนนี้เนี่ยเราก็ทำ channel วาดรูปมาได้สักพักแล้ว ทั้งช่วยสอนแนะนำ แล้วก็ช่วยกันสร้างกลุ่มสังคมวาดรูปที่คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ยอดวิวกับ Follow เองก็มีเพิ่มขึ้น รายได้ก็มีพอเลี้ยงชีพแล้ว พอมาคิดๆดูแล้ว หลังจากที่เรามองดูเรื่องต่างๆที่ผ่านมานี่ ก็ทำให้เราได้มองเห็นอะไรต่างๆเยอะขึ้นจริงๆ ทั้งเรื่อง work from home เอ่ย เรื่องโดนให้ออกเอ่ย มันทำให้เห็นว่าชีวิตคนเราเนี่ยไม่ยั่งยืนจริงๆ มีทั้งความสุขบ้าง ทุกข์บ้างจนน้ำตาไหล และบางเวลาเองก็อ่อนแอ บางเวลาเองก็แข็งแกร่ง แต่หลังจากที่เราได้ลองมองตัวเองบ้าง มองคนอื่นบ้าง พอลองหันมามองตัวเองจริงๆแล้ว ได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบจริงๆ ก็คิดขึ้นมาได้ว่า มุมมองต่างๆที่เราเห็นเนี่ย มันช่างแคบจริงๆ เหมือนการที่เราอยู่แค่ห้องห้องหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าเราลองเปิดประตูห้องนั้น และลองให้ผู้อื่นเข้ามาดูบ้าง และตัวเราลองไปดูห้องของคนอื่นบ้าง หลังจากนั้นแหละ ที่ตัวของเราเองจะได้มีมุมมองใหม่ๆ และเมื่อผู้คนเริ่มเปิดประตูให้กันและกันมากขึ้น มุมมองที่มีร่วมกัน ความรู้สึกต่างๆร่วมกัน เมื่อได้ลองช่วยเหลือกัน นั่นแหละ ถึงจะเกิดเป็นสังคมเพื่อทุกคน ที่ทุกคนอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ถึงแม้ว่าสิ่งที่เราทำจะเป็นแค่การเปิดประตูห้องของเรา และช่วยสร้างสังคมเล็กๆ แต่ถ้าหากว่าใครหลายๆคนเริ่มเปิดประตูและรับมุมมองใหม่ๆบ้างแล้วก็ เราเชื่อว่าจากนี้ไปสังคมทั้งหมดจะต้องมีความสุข และได้รับประโยชน์จากมันอย่างแน่นอน